สวัสดีครับผมดรป๊อปตอนนี้การทำคอนเทนต์ด้วย AI กำลังเป็นกระแสนิยม ผมเปิดหลักสูตรนี้มาเพื่อคุณครับ ในสถาบันเทคโนออนไลน์เราสอนเรื่องนี้ครับ เรามีทีม master ที่มีความเข้าใจในการทำเรื่อง AI และพร้อมจับมือคุณทำแบบมืออาชีพ เพราะตอนนี้เราต้องสร้างคอนเทนต์ที่เข้าใจง่ายแต่ต้องมีความแตกต่าง
รู้ไหมพี่คะว่าพี่น่ารักเท่าไร
แย่ครับใครชอบผมรักผมโอนตังเข้ามานะครับ
มาสเตอร์เทอร์โบค่ะเทคโนออนไลน์สอนให้คุณสร้างเงินล้านง่ายๆ แค่ทำคอนเทนต์กินข้าวแล้วได้ตังเรามีทีมมาสเตอร์ที่ทำจริง และรู้จริงสอนการตลาดออนไลน์ให้คุณมาร่วมงานทอดกฐินสร้างบุญร่วมกันหลังจากเรียนรู้สถาบันเทคโนออนไลน์ทำให้รู้ถึงการทำคลิปดีๆ เพียงปีละ 999 บาท
เรายังสอนการสร้างคอนเทนต์การเขียนบทความด้วย AI การสร้างรูปภาพด้วย AI ทั้งหมด อยู่ในเทคโนออนไลน์ ถ้าคุณมองเห็นว่าการเรียนครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ของคุณเราเปิดสอนหลักสูตรนี้ด้วยค่าเรียนเดือนละ 99 บาท หรือปีละ 999 บาทสำหรับรายปีได้สิทธิ์เรียนสดกับผมทุกวันพุธ
มีคำถามหลายครั้งนะครับที่ถามผมว่าทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ผมก็บอกทุกครั้งครับว่าแค่มีความสุข เพราะความสุขเท่ากับความสำเร็จครับ